ไปไหน
ทหาร
เหลือสองสามทีก็ไปแล้ว
<laughs>
ตอนนั้นก็เดี๋ยวส่งมาให้มึง
อืม เอาแล้วใครจะลงให้กูเนี่ย
จะฟีด
เจ้า
ลงเลย
ไอ้เก้าชั้น หรือกูต้องลองเนี่ย
เออ
หิมะ
ให้เทพเจ้าลอยก็ได้เลย
เออไม่เป็นไรหรอก
ก็เล่นอันนี้ดีเล่นในเนี่ย แอล ดี Player อ่ะ
อืม แอล ดี มันไม่รับเอ
เอ้า
พี เค
เอ้า มันก็โหลดของโทรศัพท์ดิ
เออก็นั่น อะไร
โหลดโทรศัพท์แล้วก็โหลด Black Mod มาแล้วก็โหลดแล้วก็เข้า Black Mod ไปโหลด Honkai
<laughs> แบบนั้นได้เลย
เอ้าก็มันเอฟจำลองโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่ไง
เออ
どうした？寒いのか？
ก็นั่นแหละ มันจะไม่ได้อะไรไง
<laughs> โอ้
ปุ่มปุ่มก็ไม่ต้องตั้งอะไรหรอก กดแค่ยิงก็พอแล้ว
อืม <laughs> อืม โอ้ยอ่ะ
โอ้ไม่
อืม มาจับกระต่าย
โอ้ยเบาหลายเทีย
ใช่อ่ะ
โอ้เบาหลายเบาหลาย
มึงเล่นอีเวนต์มันเล่นโอ้ เรียนอีเวนต์จับสัตว์ป่า ไม่ฆ่าหรอกมันตามมึง เอามึงจะฆ่ากู ไอ้นี่มันใช้ไง อืม อืม
ไอ้โหลดโรบอทเสร็จแล้วอ่ะ
โหลดเสร็จแล้ว เป็นไร กูโหลดวันเดียวก็เสร็จแล้ว
กูว่า กูคิดว่าเน็ตอย่างมึงคิดว่าจะโหลดประมาณห้าวัน
ยี่สิบกิกเอง ใครบอกห้าสิบกิกไม่รู้อะ
ก็ชั้นเต็มเปล่าห้าสิบ
กูโหลดแค่ยี่สิบสองกิกเอง โอ้ยโอ้ย ของทาง มันผ่านไง จะผ่านไงวะ
ไอ้แม่เย็ดสามบีบีหัวควยโว้
เป็นไรเน็ตช่วงนี้ไม่ดี
เราเป็นเหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยหรอก แต่กูจะเอาออกแล้วหัวควยชิบหายเลย
<laughs> เดี๋ยวกลับมาก็ติดใหม่เดี๋ยว
<laughs>
เอ้า
ไปกลับแล้ว น่าจะอยู่ยาวเลยไอ้เหี้ย
จะไปเป็นทหาร
อืมลาก่อนครับลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนการเล่นเกม
<laughs> ยิง
เหลือแต่โทรศัพท์อ่ะเล่นแต่เกมโทรศัพท์อ่ะ
อืม
ไอ้สายกูว่าเข้าประตูไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเด็ด
มาเอาฮาร์ดดิสก์มาให้กูนี่
พันแปด
<laughs> ฮาร์ดดิสก์เหรอ
ยกขายให้พี่ดีกว่า พี่จะได้มี
เอ้ ย
จะได้มี จะได้มีคอมเล่นกับเพื่อน
<laughs> อ่ะกูขอ เอส เอส ดี ก็ได้
ขอเหี้ยอะไรสัตว์
<laughs>
เอ้ย
อืม
กูกลับบ้านอยู่แล้วใครจะไปอยู่ไว้ไอ้เหี้ย
อุ้ยมึงอยู่ไปเลยก็ได้ทหารเงินดีจะตาย
อีกหนึ่งปีแม่งก็กลับแล้วเงินดีเหี้ยเลย
<laughs>
ใครจะไปยอมก้มหัว ฟังแต่คำสั่งทั้งวี่ทั้งวันวะทนไม่ได้หรอกแบบนั้น
มึงไม่รู้ว่าเงินดี อุ้ยฟังคำสั่งมึงอาจจะชอบก็ได้อยู่ไปหนึ่งปีแล้วแบบ ติดใจ
กลับมาบ้านหางานทำดีกว่า สบายกว่าเยอะ บ้านมานั่งนอนงูงู โอ้มึงคุยเหี้ยอะไรเยอะทวะไอ้สัตว์เอ้ย
มึงเล่นอะไร
ไอ้เหี้ยดีลัก ไอ้เหี้ยดีลักมันก็ขี้เก๊กชิบหายเลยสัตว์ ถ้ากูถ้ากูเข้าไปเป็นนักเดินทางกูจะถีบแม่งเลยสัตว์ Shut the fuck up bitch
ไหนมันก็มีไอ้คิกเก๊กมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ขี้เก๊ก
เออไอ้ไหนมึงว่าไอ้คิกไอ้ตัวสีฟ้าฟ้า
โอ้ยเกมเหี้ยนี่ขี้เก๊กชิบหายเลยไอ้ขี้เก๊กแรกก็ไอ้ดีลักอะ
อ่ะ
ไอ้ไอ้ขี้เก๊กสองไอ้ขี้เก๊กสองก็ไอ้ทากาเลีย
อืม
มีอยู่สองตัวที่กูคิดว่าแม่งไอ้ขี้เก๊กอะแบบเหี้ยเก๊กเก๊กชิบหายสัตว์ โคตรเบื่อไอ้ตัวละครอย่างเงี้ย เก๊กเป็น